สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech ครับ และวันนี้พี่ใหญ่มาอยู่กับตัวเลนส์ Sigma 23 mm f 1.4 เป็นเลนส์ตัวล่าสุดจาก Sigma ที่ออกมาสำหรับตัวกล้อง Fujifilm X Series จะเป็นยังไงเลนส์ตัวนี้เก่งยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ จุดเด่นอันหนึ่งที่ทำให้เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ใช้งานสนุกมากๆ ก็คือว่าตัวเลนส์ของเขาเองเนี่ยเป็นเลนส์กึ่งอเนกประสงค์เลยครับ คือเราสามารถถ่ายได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการถ่ายคนการถ่ายท่องเที่ยวการถ่ายวิวทิวทัศน์ถ่ายสตรีทหรือว่าจะเป็นการถ่ายคาเฟ่เพราะว่าช่วงเลนส์เองเนี่ย 23 มิลลิเมตรเมื่อมาอยู่บนกล้อง APS-C ของ Fujifilm เราจะได้เลนส์เทียบเท่าถังยาโฟกัส 35 มิลลิเมตรครับ แล้วก็เป็น 35 1.4 เพราะฉะนั้นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอก็ไม่มีปัญหาสามารถทำงานได้สบายๆ แถมเลนส์ตัวนี้โฟกัสได้ค่อนข้างไกลด้วย ในเรื่องของการประกอบตัวเลนส์แล้วก็วัสดุของตัวเลนส์ครับ เลนส์ตัวนี้ต้องบอกว่าทำออกมาได้พรีเมียมมากๆ ตัวเลนส์เองเนี่ยเขาอยู่ในกลุ่มของเลนส์ Contemporary ของ Sigma ซึ่งเลนส์ Contemporary เองเนี่ยนะครับการออกแบบโฟกัสในเรื่องของตัวเลนส์ที่มีขนาด compact ขนาดเล็ก น้ำหนักเบาครับ ตัวเลนส์ตัวนี้เองเนี่ยน้ำหนักเขาอยู่แค่ 340 กรัม แต่ถึงจะเป็นเลนส์ขนาดเล็กต้องบอกว่าวัสดุทำออกมาดีมากๆ ตัวเลนส์เองเขามี weather seal ด้วยนะฮะก็คือกันละอองน้ำกันฝุ่นได้ เอาไปใช้งานแบบสมบุกสมบันได้ในระดับหนึ่งเลย หน้าเลนส์ของเขาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ 52มิลลิเมตรครับ แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยจะมีแหวนอยู่อันเดียว ก็คือเป็นแหวนสำหรับการปรับโฟกัสนะฮะ ซึ่งโดยปกติเองเนี่ยเราใช้ auto focus อยู่แล้ว แหวนตัวนี้เราก็เลยไม่ได้ทำงานอะไรนะฮะ แล้วก็สวิตช์ตัวอื่นเนี่ยเขาจะไม่มี ส่วนท้ายเลนส์ของเขาเนี่ยเป็นเมาส์โลหะนะฮะ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยนะครับทาง Sigma บอกว่าเป็นท้ายเลนส์แบบที่เป็น brass นะฮะ คือมีความแข็งแรง มีความทนทาน รวมถึงว่ามีความ precision หรือว่าความแม่นยำเป็นพิเศษครับ ก็เลยทำให้เวลาที่เราใส่กับตัวกล้องแล้วเนี่ย ตัวเลนส์ยึดติดได้มั่นคงแน่นหนา รวมถึงการลดการคลาดเคลื่อนทำให้เราได้ตัวเลนส์ที่มีความคมชัดอยู่ตลอดเวลา ไม่มีการขยับก๊อกแก๊กครับ ในส่วนของการโฟกัสตัวเลนส์เองเนี่ยนะฮะ เมื่อกี้ที่ลองเนี่ยการโฟกัสที่ใบหน้าหรือว่าโฟกัสที่ดวงตาก็ทำงานเต็มระบบครับ คือรองรับกับการทำงานของตัวกล้องได้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจจับใบหน้า หรือว่าเวลาที่น้องเขาเดินเข้าเดินออกนะฮะ ตัวกล้องเองเนี่ยก็สามารถโฟกัส track ตามได้แบบไม่มีหลุด ซึ่งตรงนี้ก็สบายใจได้ครับสำหรับใครที่บอกว่าจะเอาเลนส์ตัวนี้ไปถ่ายนางแบบเนี่ยทำงานได้สบายๆครับ